สถิติอะไรของ BLACKPINK ที่ยังไม่มีใครล้มได้บ้าง กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ ขอแบบทั้งรายคนอันดับหนึ่งของเกิร์ลกรุ๊ป gen สามอันดับหนึ่งเกิร์ลกรุ๊ป อันดับหนึ่งของโลกขอรวมหมดเลยนะอยากรวมสถิติ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยแล้วกันนะครับผมความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า สถิติมีมากมายซะจนบรรยายไม่หมดแต่มีเหตุการณ์อย่างหนึ่งที่ถ้าไม่ใช่ BLACKPINK ต้องเป็นสี่คนนี้เท่านั้นด้วยนะ บอกเลยรอดยากเหตุการณ์ที่ค่ายโดนคนเกาสาบคนเกาเกียรติแล้วผ่านมา fake news ใส่สาวๆทั้งเรื่องเดทเรื่องคอนที่ไม่มีคนดู โดนผู้เชี่ยวชาญเก่าดูถูกจนต้องระเหตุออกจากเกาหลีใต้ไปทัวร์คอนเสิร์ตบวกโคเชล่าอเมริกาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกแล้วกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งในเกาดังทั่วโลกแต่สื่อในเกาแทบจะไม่มีใครเอ่ยถึงเพิ่งจะมีปี สองพันยี่สิบ นี่แหละที่ทั้งสื่อแม้กระทั่งประธานาธิบดีเอ่ยถึงมีใครทำได้แบบนี้ไหมถ้าเป็นวงอื่นอาจจะจบไปแล้วบอกเลยนี่แหละเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของวง ความเห็นที่สองนะครับผม การได้เป็นเกิร์ลกรุ๊ปจากเคป๊อปวงแรกที่ได้ไปแสดงในเทศกาลดนตรีโคเชล่าที่ถือว่ายิ่งใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกเนี่ยคือตำนานอาจจะไม่ใช่สถิติที่เป็นตัวเลขชัดเจนแต่ว่านับกันจริงๆมีกี่วงจากเคป๊อปกันที่มีโอกาสจะได้ไปวงการนี้ไม่ใช่สื่อดนตรีหลัก วงการนี้ไม่ใช่สื่อดนตรีหลักของโลกโอกาสในการจะได้ไปแสดงที่งานนั้นมันไม่ได้ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเราเองก็ไม่รู้กระบวนการในการคัดเลือกแต่เขาคงไม่จิ้มอีแก้วอีคำหรือศิลปินสารตาสัญญาที่ไหนไปหรอกเขาก็ต้องดูยอดดูสถิติดูกระแสดูองค์ประกอบหลายอย่างในการเลือกไป บางคนค่อนขอดว่างานอบตงานวัดไม่รู้ว่าไม่มีชุดข้อมูลของโคเชล่าจริงๆหรือเพราะเห็นว่า BLACKPINK ได้ไปเลย downgrade เทศกาลนี้ แต่ก็ downgrade ได้แค่ในหมู่มวลเคป๊อปแฟนหรือในด้อมตัวเองนั่นแหละบางด้อมก็ประหลาดแซะงานนี้งานนั้นแต่พอมีภาพโปสเตอร์ปลอมหลุดออกมาว่าวงตัวเองจะได้ไปหวีดจนแบบยังไงก็ไม่รู้นะฮะ และในอนาคตต่อให้มีเกิร์ลกรุ๊ปจากเคป๊อปไปแสดงแต่ BLACKPINK ก็จะถูกเรียกว่าวงแรกอยู่ดีและที่สำคัญผลงานที่ออกมาคือดีมากๆประสบความสำเร็จมากๆอย่างมากช่วงที่อยู่อเมริกา Vice ของ BLACKPINK คือไม่ใช่ เคป๊อปเลยแต่คือเกิร์ลกรุ๊ปฝั่งนั้นมากซึ่งไม่ใช่ทุกคนทุกวงจะทำได้แบบนี้ที่กลมกลืนไปกับบรรยากาศขนาดนั้นที่สำคัญศิลปินเซเลบมากมายเข้าหา BLACKPINK กันสะพรั่งสะพรึง American Girl มากไว้ดีมากจริงๆ งานโคเชล่ามันคือเครดิตที่โคตรดีของชีวิตของศิลปินคนหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งเลย ถ้าเป็นประวัติการทำงานแล้วใส่ไปในรีซูเม่คุณจะถูกคนสัมภาษณ์สนใจทันที แล้วยิ่งเป็นเกิร์ลกรุ๊ปจากเคป๊อปอันไม่ใช่สื่อดนตรีหลักของโลก ยิ่งเป็นอะไรที่ Amazing และดีมากๆ ในส่วนของสถิติตัวเลขอื่นๆ ก็อย่างที่ความเห็นบนๆบอกนั่นแหละ ส่วนแดซังที่บางคนในบางด้อมเอามากดก็ให้มันเป็นไปตามบุญตามกรรมละกัน ถ้าได้แน่นอนว่าติงอย่างดิฉัน happy ดีใจ ถ้าไม่ได้ก็ support ให้สถิติอื่นมันเด่นเลิศๆต่อไป เพราะต่อให้ได้แดซังก็จะยังมีคนกดอยู่ดีว่าให้ได้ต่อเนื่องสิ วงนั้นวงนี้เขาได้ปีนั้นซ้อนปีนี้ซ้อนเลยนะ BLACKPINK ประสบความสำเร็จแค่ไหนก็ไม่เป็นที่ยอมรับของบางคนในบางด้อมอยู่ดีแหละ ต่อให้มีแดซังจากดาวอังคารพุธพฤหัสพลูโตยูเรนัสก็เป็นแค่ถ้วยกะโหลกกะลาสำหรับบางด้อมอยู่ดี ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ยอดอัลบั้มหนึ่งล้านจำได้ว่าเคยมีกระทู้ถามเรื่องยอดอัลบั้มเกิร์ลกรุ๊ปว่าเป็นไปได้ไหมว่าจะมีเกิร์ลกรุ๊ปทำยอดอัลบั้มได้หนึ่งล้านแตก ซึ่งทุกคนแทบจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นไปไม่ได้ แต่สุดท้าย BLACKPINK ก็มาทำให้คำว่าเป็นไปไม่ได้นั้นให้เป็นไปได้ขึ้นมา จริงๆมีอีกหลายสถิติที่ความเห็นอื่นๆได้พูดไป แต่เนี่ยขอยกยอดอัลบั้มหนึ่งล้านมาพูดอีก เพราะปิ่มมากๆ ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม เอาหลักๆก็คือยอด subscribe ใน YouTube หกสิบสองจุดสี่ ล้าน ยอดผู้ติดตาม ไอ จี รายบุคคล สี่สิบ ล้านบวก ทุกคนมีลิซ่า ยอดผู้ติดตาม ไอ จี รายบุคคล สี่สิบ ล้านบวกทุกคน มีลิซ่าที่ ห้าสิบ ล้านบวก ยอดขายอัลบั้มล้านแตก ยอดวิวพันล้าน คลิปเต้น Dance Practice หนึ่งร้อย ล้านบวกทุกคลิป featuring กับศิลปินระดับโลกอย่างเซลีนาโกเมส คาร์ดิบี เลดี้กาก้า และมีอารีนาแกนมาช่วย produce เพลง Ice Cream โซโล่เดี่ยวรายบุคคลเจนนี่โซโล่ หกร้อยแปดสิบ ล้าน โรเซ่ On the Ground หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้าน ยอด dislike หนึ่งล้านบวกมากสุดในประวัติศาสตร์ เคป๊อป ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ยังไม่ต้องพูดถึงการล้มสถิติของวงหรอก เอาแค่สถิติของโรเซ่คนเดียวก็ล้มยากแล้ว เช่นยอดอัลบั้มของโรเซ่เนี่ยมีเกิร์ลกรุ๊ปปัจจุบันวงไหนสู้ได้บ้าง เราพูดถึงที่ยัง active อยู่ไม่ต้องแยก gen สาม gen สี่ อะไรเพื่อให้มี scene นะ แล้วก็ขอเปรียบเทียบยอดต่อหนึ่งอัลบั้ม พวกสถิติที่นำมาขิงกัน แล้วบอกว่ายอดรวมทั้งหมดตั้งแต่เดบิวต์มาเราไม่เอานะ เพราะไม่งั้นพวกวงที่ออกเพลงออกอัลบั้มทีคำปีละหลายครั้งต่อปีคงได้เปรียบ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ